ได้เวลาอัปเดตกับข่าวบันเทิงในช่วงที่ 2 กันแล้ว จัดไปเป็นชุด
ทำเอาสาวๆ พากันใจหายไปตามๆกัน เมื่อมีข่าวว่าหนุ่มเก้า จิรายุ เตรียมจะอำลาวงการเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ ซึ่งเก้าก็ปฏิเสธข่าวนี้ว่าไม่ได้ลาวงการแน่นอนค่ะ
ผมว่าเรายังต้องเรียนรู้อะไรในเมืองไทยอีกเยอะครับ คือการไปต่างประเทศก็ดีแบบไปคอร์สสั้นๆ ไปรู้จัก โลกอีกโลกหนึ่งแบบว่าประเทศอีกประเทศหนึ่งแบบวัฒนธรรมเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเรียนภาษาอะไรเงี้ย ถ้าไปนะอาจจะไปช่วงสั้นๆอะไรเงี้ยครับ อาจจะครับ ถ้าแบบสอบติดเร็วแล้วก็มันว่างอะไรเงี้ยครับ
ส่วนสาวกัสจังที่วางแผนจะไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมัน ก็มีอันต้องพับโครงการไปซะแล้ว ซึ่งไม่ใช่เป็นเพราะกลัวว่าจะต้องห่างแฟนหนุ่มหล่อขั้นเทพ แต่เป็นเพราะวีซ่าไม่ผ่านค่ะ
Plan ก็คือไม่ได้ไป เพราะว่าขอวีซ่าไม่ได้ ใช่ประเทศเขาต้องตอนเนี้ย strict มากต้องพูดภาษาของเขาให้ได้อย่างน้อย 2 ปี
กลัวแบบต้องห่างพี่โดมเลยแบบไม่ไปอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่เหตุผลนี้
ใช่ <laughs> อยากให้เป็นเหตุผลนั้นเหรอ
ส่วนข่าวที่แม่ของหนุ่มโดมบ่นน้อยใจว่าลูกชายไม่เคยพาสาวกัสจังมาแนะนำให้รู้จักเลย สาวกัสว่าไง
ไม่หรอกมั้งจริงๆหนูว่าคุณแม่ก็เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ค่ะ ไม่น่าจะคิดอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้ว หนูก็ได้ทำความรู้จักกับคุณแม่ตั้งแต่แบบแรก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ได้คุยพูดคุยกันตลอด แต่ก็คือไม่ได้มากอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อวานนี้หนุ่มศรรามได้ฉลองวันเกิดครบ 39 ปีเต็ม แต่หน้าดูเด็กกว่าอายุเยอะ วันเกิดปีนี้เลยดวงเฮงรับทรัพย์ก้อนโตกับการเป็นพรีเซนเตอร์เสริมหล่อ และวันเกิดทุกปีที่ทำเป็นประจำก็คือไปกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่ เอแล้วท่านพี่ถามว่าเมื่อไหร่จะหาลูกสะใภ้มาให้สักทีบ้างหรือเปล่าคะพี่หนุ่ม
ท่านมีให้คำอวยพรอะไรพิเศษพิเศษไหมคะ
ก็เป็นคำอวยพรเดิมๆนะฮะ
ไม่อวยพรให้เรื่องภรรยาบ้างเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีอ๋อไม่มีเหมือนรู้
เหมือนไม่บังคับมากกว่า ไม่ใช่เหมือนรู้นะ เหมือนไม่บังคับอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติไป
เหมือนรู้ไงอวยพรไปก็ไม่ได้ก็เลยไม่อวยดีกว่า
อันนี้พี่จอยอวยพรแล้ว
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังยุ้ย ญาติเยอะเป็นคุณแม่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวถึงกับร้องไห้ เมื่อได้เห็นหน้าน้องลูกทุ่งครั้งแรก และเนื่องจากตัวยุ้ยเองเป็นโรคภูมิแพ้ทำให้ลูกก็จะเป็นตามไปด้วย คุณหมอเลยแนะนำว่าถ้าให้ลูกกินนมแม่ น้องลูกทุ่งก็อาจจะหายจากโรคภูมิแพ้
คืออยากให้ลูกกินนมเพราะว่าพี่เป็นภูมิแพ้ลูกเป็นแน่นอน หมอเขาบอกอย่างน้อยก็ต้องให้ลูกกินนมเรา6 เดือนนะคะ
ค่ะ หมอบอกไหมคะว่าถ้าทานนมเราแล้วแบบภูมิแพ้มันจะ
มันจะค่อนชั่วมันจะไม่จะเป็นหนักมันก็จะไม่หนัก
ค่ะ
แค่ไม่ค่อยได้เป็นแต่ว่าเป็นนิดหน่อยมันก็จะไม่มีเลยอาการอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีกว่าเนาะ
ดีกว่าทุกอย่างค่ะนมแม่มีคุณค่าทุกอย่างเลย
ค่ะ
ขอเชิญศิษย์เก่าเข้าร่วมงาน 8 ทศวรรษสร้างคนดี 80 ปีเขมสิริอนุสรณ์ในวันที่ 1 กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาที่ลานอเนกประสงค์ของโรงเรียนนะคะ